ท่านววชิรเมธีชี้แจงกรณีเทศน์ดิไอคอน ยันทับไปด้วยจิตสุจริตขออย่าลากเข้าธุรกิจ จากกรณีที่มีภาพและคลิป ของบอสพอล วรัตน์วรัตน์กุลบอสใหญ่แห่งบริษัทดิไอคอนกรุ๊ป ปรากฏบนโลกออนไลน์ในช่วงที่ผ่านมา ซึ่งเป็นที่รู้กันว่าบริษัทนี้มักทำบุญอยู่บ่อยครั้ง โดยเชิญพระสงฆ์มาบรรยายธรรม โดยเฉพาะอย่างยิ่งพระเมธีวชิโรดม หรือท่านววชิรเมธีพระนักเทศน์ชื่อดัง ที่ได้เข้าร่วมสอนธรรมเทศนาในบางโอกาส ทำให้เกิดการตั้งคำถามเกี่ยวกับการมีส่วนร่วมของพระในกิจกรรมทางธุรกิจ ล่าสุดวันที่ สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ท่านววชิรเมธีได้โพสต์ข้อความชี้แจงผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัว เพื่อเคลียร์ความเข้าใจผิดที่เกิดขึ้น โดยกล่าวว่า การที่พระสงฆ์ถูกนิมนต์ไปเทศนาธรรมตามสถานที่ต่างๆนั้น ล้วนกระทำด้วยความบริสุทธิ์ใจ ตามบทบาทของผู้เผยแพร่พระพุทธศาสนา ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการสนับสนุนทางธุรกิจใดๆ และขอให้สังคมอย่าโยงหรือลากพระสงฆ์เข้ามาเกี่ยวข้องกับการทำธุรกิจ พระอาจารย์ววชิรเมธี ได้โพสต์เฟซบุ๊กชี้แจงถึงกรณีดังกล่าว โดยระบุว่า ประกาศขออภัยและทำความเข้าใจให้ตรงกับความจริง หนึ่ง หลังจากติดตามสถานการณ์ของบริษัทดิไอคอนอย่างใกล้ชิด ก็เข้าใจว่า น่าจะมีความไม่ชอบมาพากลหลายแง่มุมดำรงอยู่จริง ตามที่ผู้บริหารได้ให้สัมภาษณ์เอาไว้ล่าสุด ใน The Standard สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สอง แต่ภาพใหญ่ก่อนหน้านั้นที่บริษัททำธุรกิจอย่างเปิดเผย โดยมีซุปเปอร์สตาร์ระดับแถวหน้าของเมืองไทยมาร่วมเป็นพรีเซนเตอร์หรือผู้บริหารด้วย จึงทำให้คนที่เห็นภาพและข่าว เชื่อได้ว่า น่าจะมีความโปร่งใสในทุกขั้นตอน ถ้าทุกรูปที่ได้รับนิมนต์ไปเทศก็คงคิดเช่นนั้น สาม ทุกเดินทางบริษัทจะนิมนต์ทัพไปสอนธรรมะ และทำบุญถวายสังฆทานเป็นประจำ ผู้เขียนเอง ก็เป็นเพียงหนึ่งในพระสงฆ์ที่ได้รับนิมนต์ให้ไปเทศไปสอน ต่างแต่ว่า ในการมานิมนต์ผู้เขียนนั้น ทีมผู้บริหารมานิมนต์ถึงวัดที่จังหวัดเชียงราย และมาร่วมถวายทุนการศึกษาด้วย จึงมีภาพเยอะหน่อย สี่ ในการสอนเมื่อต้นปีที่ผ่านมานั้น ผู้เขียนสอนเรื่องหัวใจเศรษฐีหรือกุญแจสู่ความสำเร็จตามหลัก ซึ่งมีหลักฐานอ้างอิงอยู่ในพระไตรปิฎกชัดเจน หนึ่ง ขยันหา สอง รักษาดี สาม มีกัลยาณมิตร สี่ ใช้ชีวิตสมดุล โดยสอนผ่านสามวลีสำคัญคืออดทนให้ได้ ใจเย็นให้พอและรอให้เป็น ใช้เวลาบรรยายถึงหนึ่งชั่วโมงสิบสองนาที ไม่ใช่อย่างที่ตัดมาบางส่วน ระหว่างที่บรรยายให้รู้จักสร้างเนื้อสร้างตัวตามแนวพุทธด้วยความอดทน ใจเย็นไม่ใจเร็วด่วนได้ ผู้เขียนจึง แซวหรือประชดแดกดัน คนที่มาฟังทั้งห้องประชุมว่า ถ้าอดทนไม่ได้ใจเย็นไม่พอและรอไม่เป็น จะเอาให้รวยทันใจเลยเช่นนั้นแล้ว ก็แซวว่า ลูกเอ๋ยทำอย่างนั้นก็ดิไอคอนแล้ว ซึ่งทุกคนที่นั่งฟังก็หัวเราะ เข้าใจคำพูดที่ใครก็ไม่รู้ตัดมาเป็นคลิปนั้น โดยบริบทเป็นเพียงคำพูดหยิกแกมหยอกธรรมดาตามประสานักพูดทั่วไป ที่อยากให้มีอารมณ์ขันเท่านั้น เป็นการแซะการแซวไม่ได้มีใน จริงจังซีเรียส ถึงขั้นที่จะเอามาปั่นว่าถ้ามีส่วนร่วมทางธุรกิจใดๆทั้งสิ้น คนฟังทุกคนในห้องฟังแล้วก็เข้าใจขำๆฮาๆจบแล้ว ถวายสังฆทานกลับบ้านมีแค่นั้น ที่สำคัญที่ยกมาเล่าก็เป็นเรื่องราวก่อนโควิดไม่เกี่ยวอะไรกับดิไอคอน ห้า ผู้เขียนเรียนธรรมมาจนสำเร็จการศึกษาขั้นสูงสุดของคณะสงฆ์ไทย คือเป็นธรรมเก้าประโยคดังนั้น ในการเทศการสอนจึงเน้นแต่ข้ออรรถ ข้อธรรมที่มีแก่นสาร แม้จะเทศด้วยภาษาตัวอย่างร่วมสมัย แต่ก็สามารถโยงกลับไปหาพระไตรปิฎกได้เสมอ ไม่ได้สอนดักมั่วๆ อย่างที่ตัดมาให้คนด่าหรือให้คนเข้าใจผิด เรื่องนี้ปัญญาชนที่ติดตามผู้เขียนมาตลอดย่อมรู้จักกันดีอยู่แล้ว หก แต่อย่างไรก็ตามเมื่อบางส่วนของการเทศการสอน ก่อให้เกิดความเข้าใจผิดออกไปในหมู่ประชาชนอย่างกว้างขวาง เพราะคลิปที่ตัดมาไม่ครบถ้วนกระบวนความ ถึงกระนั้นผู้เขียนก็ยินดีขออภัยจากใจจริงมาที่นี้ด้วย ที่อย่างน้อยก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้มีความเข้าใจผิดเกิดขึ้น ต่อไปก็จะสำรวม ระวังไม่ให้มีความทากท้างเช่นนี้เกิดขึ้นอีก ขอบพระคุณทุกคนที่เตือนมา ด้วยความรักและห่วงใย เจ็ด ขอย้ำตรงนี้ว่าพระทุกรูปที่เคยไปเทศไปสอนที่บริษัท ทุกรูปไปด้วยใจสุจริต ในฐานะพระที่ได้รับนิมนต์ไปสอนไปฉันเท่านั้น ไม่มีรูปไหนเข้าไปเกี่ยวข้องกับบริษัทเชิงธุรกิจใดๆทั้งสิ้น ไม่ควรพยายามลากไปให้เห็นเป็นว่า มีพระเข้าไปวุ่นวายอยู่ในธุรกิจ ผู้เขียนจึงขอทำความเข้าใจให้ตรงกัน ด้วยใจที่เป็นธรรม รักความจริง และหวังความสุขความเจริญต่อกัน ว.วชิรเมธี ในนามตัวแทนของพระสงฆ์ที่เคยไปสอนที่บริษัทดิไอคอน สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด